คุณผู้ชมคะสิงคโปร์และออสเตรเลียได้ทำข้อตกลงเรื่องการแลกเปลี่ยนวัคซีนเพื่อที่จะช่วยดูแลสถานการณ์โควิด -19 ขณะที่ที่ญี่ปุ่นก็มีรายงานเหตุวัคซีนโมเดอร์นาปนเปื้อนค่ะ รัฐมนตรีสาธารณสุขญี่ปุ่นระบุว่าวัตถุแปลกปลอมที่พบในขวดวัคซีนโควิด -19 ของบริษัทโมเดอร์นาและเข็มฉีดวัคซีนในจังหวัดโอกินาวะน่าจะเป็นยางซึ่งการปนเปื้อนเกิดจากการแทงเข็มเข้าไปในขวดวัคซีนผิดวิธีทำให้ยางที่ปิดขวดเกิดหลุดออกมาเหตุการณ์ทำนองนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในการฉีดวัคซีนทุกชนิด ญี่ปุ่นเดินหน้าเร่งตรวจสอบรายงานวัคซีนโมเดอร์นาปนเปื้อนหลังจากมีรายงานเพิ่มในจังหวัดโอกินาวะและกุนมะส่งผลให้ต้องสั่งระงับการใช้งานวัคซีนเพิ่มอีก1ล้านโดส จนตอนนี้มีวัคซีนโมเดอร์นาถูกระงับใช้งานไปแล้วมากกว่า2,600,000 โดสตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้ว สกอตต์ มอริสันนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียระบุว่าสิงคโปร์เตรียมจัดส่งวัคซีนโควิด -19 ของบริษัทไฟเซอร์และบิออนเทคจำนวน 500,000 โดสให้กับออสเตรเลียในสัปดาห์นี้ขณะที่ออสเตรเลียจะจัดส่งวัคซีนไฟเซอร์ในจำนวนเท่ากันคืนให้กับสิงคโปร์ในเดือนธันวาคมทั้งสองประเทศเห็นชอบร่วมกันในการจัดทำข้อตกลงแลกเปลี่ยนวัคซีนเพื่อรับมือโควิด -19 หลังจากออสเตรเลียเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนท่ามกลางการระบาดของสายพันธุ์เดลต้า กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นเสนอขอเพิ่มงบประมาณประจำปีเป็น 5,480,000 ล้านเยนหรือประมาณ 1,600,000 ล้านบาทซึ่งคิดเป็นเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.6 จากงบประมาณปีก่อนหน้าเพื่อใช้ในการยกระดับขีดความสามารถของญี่ปุ่นในการปกป้องประเทศทั้งการต่อเรือรบและเรือดำน้ำและการจัดซื้อเครื่องบินรบ ญี่ปุ่นเพิ่มงบประมาณทางการทหารในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาและการขอเพิ่มครั้งล่าสุดนี้มีขึ้นท่ามกลางความกังวลถึงภัยคุกคามจากจีนและเกาหลีเหนือที่เพิ่มขึ้นและกระทบต่อความมั่นคงของญี่ปุ่น กรีซเปิดการแสดงแสงสีประกอบดนตรียามค่ำคืนเหนือท้องฟ้าของกรุงเอเธนส์เมืองหลวงของประเทศนะคะโดยใช้โดรนหลากสีกว่า 200 ตัวบินเปลี่ยนเป็นรูปภาพต่างๆให้เข้ากับจังหวะดนตรี การแสดงในครั้งนี้จัดขึ้นที่ศูนย์วัฒนธรรมที่กรุงเอเธนส์ท่ามกลางความสนใจของนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากที่ออกไปชื่นชมความงดงามของการแสดงในชุดนี้ค่ะ และทั้งหมดก็คือทันโลกกับที่นี่ThaiPBS สำหรับคืนนี้ค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับคืนนี้ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ